อ่ะโอเคพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราอ่ะครูลืมเปิดไมค์ให้เนาะ อ่ะโอเคนะครับนักเรียนดูบนกระดานแล้วก็ ดูเป็นแนวข้อสอบไปด้วยว่าครูจะออกสอบอะไรไงบ้างนะครับ พร้อมนะอ่ะ อันแรกก็คือเราจะพูดถึงข้อสอบก็จะมี อยู่สองส่วนส่วนที่หนึ่งคือส่วนที่เป็น กากบาทหรือปรนัยนะครับ สามสิบข้อสิบห้าคะแนนนะครับ อันนี้คือบอกคร่าวๆไว้ก่อน แล้วก็อีก อีกสองข้อใช่ไหมอีกสองข้อก็คืออัตนัยนะครับเนาะอัตนัยสองข้อ สิบห้าคะแนนเอ้ยสองข้อห้าคะแนนก็รวมเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบคะแนนนะครับคร่าวๆมห้านักเรียนเรื่องอะไรมห้า ที่เราเรียนไปแล้วของของส่วนก่อนกลางภาคอะเรื่องอะไรนะ เล่มมห้าจำได้อยู่ไหมเรื่องอะไรนะครับเรื่องอะไรนะ วิทยาการข้อมูลนะครับเราเรียกว่าวิทยาการข้อมูลนะครับ วิทยาการข้อมูลอันนี้คือ ที่เราทำเนื้อหามห้ามห้านักเรียนทำอะไรบ้างเนื้อหามห้า เช่น การจัดการกับข้อมูลใช่ไหมใช้โปรแกรมอะไรครับ โปรแกรมอะไรทบทวนด้วยเนี่ยโปรแกรมอะไร ใช้โปรแกรมอะไรในการจัดการข้อมูล
ใช้ Excel ครับ
Excel อ่าถูกต้องใช้ Excel ใช้ Python ใช่ไหมอันนี้คือวิธีการข้อมูลนะครับเนาะวิทยาการข้อมูลในเนื้อหาของมห้าแล้วมันมีเรื่องอะไรบ้างอันแรกก็คือเกี่ยวข้องกับ วิทยาการข้อมูลเนี่ยมันคืออะไรคือวิชาที่ว่าด้วยการจัดการกับข้อมูลใช่ไหมซึ่งมีจำนวนมหาศาลเนี่ยเรามาใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์ได้นะครับต่อมาก็คือกระบวนการวิทยาการข้อมูลถูกไหมครับกระบวนการวิทยาการข้อมูล กระบวนการวิทยาการข้อมูลมีกี่ขั้นตอนครับ อ่าห้าขั้นตอนจำได้หนึ่งทำอะไรครับ หนึ่งทำอะไร หนึ่งคือตั้งคำถามนะครับอ๋อนักเรียนอยากจะรู้อะไรจากข้อมูลนักเรียนก็ตั้งคำถาม อยากรู้ว่าผู้ป่วยโควิดมีแนวโน้มเป็นยังไง อยากรู้ว่า ข้อมูลชุดนี้จะทำนายการเกิดไฟป่าหรือไม่เกิดไฟป่าเป็นยังไงใช่ไหมอ่าอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะรู้โดยการตั้งคำถาม เมื่อตั้งคำถามเสร็จแล้วสองทำอะไรครับ อ่ะเก็บรวบรวมข้อมูลมีจำได้เยี่ยมเลยใครช่วยครูตอบเนี่ยเดี๋ยวสอบได้นะ เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับอ๋อ เก็บรวบรวมข้อมูลทีนี้ รวบรวมข้อมูลจากแหล่งไหนครับ จากเว็บไซต์อะไรที่ครูให้เราเข้าไปดูทุกที ชื่อเว็บอะไรใครจำได้ เว็บอะไรครับ ฮะ data dot go dot th ใช่ไหม data dot go dot th เป็นเว็บที่รวบรวมข้อมูล ต่างๆที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ใช่ไหมครับ ข้อมูลนี้ส่วนมากไฟล์เป็นเป็นไฟล์ลักษณะไงครับนามสกุลอะไร
D
ไฟล์นามสกุลอะไรครับ
C A X อะไร
อ่า ซี เอส วี ละหนึ่งไฟล์ แล้วก็นามสกุลอะไรอีก ไฟล์ Excel นามสกุลอะไร
B ไม่ใช่ B ดิ X อะไรสักอย่าง
X L X
L
แล้วก็ X L X S ใช่ไหมนี่คือไฟล์ Excel ที่เราสามารถเอาไป ใช้ในการจัดการหรือทำในโปรแกรม Excel ต่อได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนาะอ่ะทีนี้ได้ไฟล์มาเรียบร้อย รวบรวมไฟล์มาแล้ว สิ่งที่เรียนทำต่อขั้นตอนที่สามคือการทำอะไร
สำรวจข้อมูลครับ
อ่าสำรวจข้อมูลนะครับเนาะ สำรวจข้อมูลเนี่ยนักเรียนทำยังไงในการสำรวจข้อมูลครับ
ตรวจสอบครับ
ตรวจสอบได้ยังไง เนี่ยต้องทำยังไงใครตอบได้ เราต้องทำยังไงเราในการสำรวจข้อมูล
รวบรวมข้อมูล ตรวจสอบว่ามัน
ทำไมเราต้องสำรวจข้อมูลครับใครตอบได้ ทำไมเราต้องสำรวจข้อมูลเพื่ออะไรครับ
ตรวจสอบว่าถูกต้องครับ
อ่าเพื่อตรวจสอบว่ามันถูกต้องไหมใช่ไหมเช่นดังนั้นเราอยากจะรู้ว่ามันถูกต้องไหมหรือมันไม่ถูกต้องเนี่ยเราต้องทำยังไงเอ่ย
อ่า yes no ครับ
yes no ไม่ใช่ละนะครับเราจะทำเป็นนะครับเรียกว่าอะไรครับเนี่ย อ่าเราจะทำเป็นกราฟอาจจะเป็นกราฟ อ่า box plot หรือเป็นกราฟเส้นใช่ไหมถ้าข้อมูลที่มีความผิดปกติมันจะเป็นยังไงครับ
มันจะแตกต่างกว่าเพื่อนนะครับ
แตกต่างกับเพื่อนยังไงดูดิ
มันทะลุกราฟอะไรเงี้ยครับ
เอออย่างเงี้ยมันลงไปข้างล่างเนี่ยเป็นไปได้ไหม ไม่ได้น้ำหนักติดลบเป็นไปได้ไหม ไม่ได้ เกรดคะแนนสอบได้ลบเป็นไปได้ไหม ไม่ได้แบบนี้คือทำให้เรารู้ว่าอ๋อข้อมูลเราเนี่ยผิดปกติใช่ไหมเนาะเราก็เลยสามารถที่จะดูได้จากการพอตกราฟก่อนถูกไหมครับเรียกขั้นตอนนี้ว่าการสำรวจข้อมูลหรือ ราคามะม่วงของครูเนี่ยปกติเนี่ยมันราคามันไม่ได้สูงมากแต่อยู่ๆมาราคามะม่วงเนี่ยพุ่งไปสองร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหม
ได้ครับ
เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมกิโลกรัมหนึ่งก็สามสิบบาทห้าสิบบาท มาสองร้อยบาทเป็นไปไม่ได้ละอย่างนี้เป็นต้นเราเลยต้องพอตกราฟใช่ไหมครับพอตกราฟเพื่อดูว่าข้อมูลเราผิดปกติไหมใช่ไหมเมื่อพอตกราฟเห็นปกติแล้วเราต้องทำยังไง เจอข้อมูลผิดปกติทำไง
แก้ไขครับ
แก้ไขได้ยังไงครับ
C A
เธอทำยังไงในการแก้ไขข้อมูล หรือการทำให้ข้อมูลมันปกติทำไงครับ
C S V ครับ
ฮะ โดยการลบข้อมูลใช่ไหมถ้าเจอข้อมูลว่างเปล่าเธอทำไง เธอก็ลบถูกไหมเจอข้อมูลที่มันไม่ผิดเธอทำไง เธอก็ลบถามว่าเธอแก้ไขทำโดยการเปลี่ยนค่าตัวเลขได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ได้ เช่นน้ำหนักเพื่อนกรอกมาลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเธอจะเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ได้ครับทำไมถึงไม่ได้
เยอะเกินไปครับ
ไม่ใช่ เพราะมันไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นจริงนั่นเองนะครับอ่ะโอเค ขั้นตอนที่สี่ทำอะไรครับ อ่าวิเคราะห์ข้อมูลละตอนนี้เนาะวิเคราะห์ข้อมูลละอ่ะพูดถึงการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เราก็จะมีการวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นหนึ่งวิเคราะห์ข้อมูลเชิงอะไรครับ วิเคราะห์ข้อมูลเชิงอะไร ฮะนี่ข้อเชิงตรรกะเชิง พรรณนาใช่ไหมไปอ่านหนังสือนะ เชิงพรรณนาคืออะไร
พรรณนาคือ
อธิบายข้อมูลของเราเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้าง กับสองวิเคราะห์เชิงนะครับ เชิง ทำนาย
นายอ๋อทำไม
นะครับ
yes no ไง
อ่ะทีนี้เชิงพรรณนาคือการอธิบายข้อมูลของเรา โดยข้อมูลของเราในสามารถอธิบายในลักษณะของสถิติต่างๆนะครับ หรือค่ากลางของข้อมูล สถิติของข้อมูลต่างๆ เช่น ค่าอะไรบ้างครับ อธิบายสัดส่วน สัดส่วนร้อยละเป็นยังไง ใครตอบได้ สัดส่วนร้อยละเราอธิบายยังไง
เซนติเมตรครับ
ไม่ใช่ สัดส่วนร้อยละคืออะไร เช่น เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
โอเคครับ
ผู้ชายกับผู้หญิง ผู้ชายมีสัดส่วนเป็นหนึ่งส่วนสี่แสดงว่าผู้ชายสี่ในในสี่คนเนี่ยมีผู้ชายกี่คน หนึ่งคน มีผู้หญิงกี่คน สามคน อย่างนี้เป็นต้น นี่คือสัดส่วนและร้อยละ สถิติที่สองคือค่ากลางใช่ไหมครับ ค่ากลางของนักเรียนในนักเรียนมีค่าอะไรบ้าง ค่ากลางมีอะไรบ้างที่เป็นค่ากลาง
ค่ารวมไหมครับ
ค่ากลางไม่ใช่ค่ารวม รวมก็คือรวม กลางคืออะไร
ครึ่งครับ
ครึ่ง อะไรคือค่าครึ่ง อะไรที่บอกค่ากลางครับ มีอะไรบ้าง
ระหว่างครับแบบความ อะไรอะ
อ่ะ มีค่ากลางอะไรบ้าง ย้อนไปดูในหนังสือนะ
น้ำหนักครับ
ฮะ ใช่เหรอ ค่ากลางที่หนึ่งคือ ค่าเฉลี่ยใช่ไหม อ่ะ ค่าเฉลี่ยหรือ mean ใช่ไหมครับ ค่าเฉลี่ยเลยหาได้ยังไง ค่ากลางโดยค่าเฉลี่ยหาได้ยังไงครับ สอนมาหมดแล้วนะเนี่ย หาได้ยังไง ค่าเฉลี่ย x กลับมาจากอะไร สูตรของ x คืออะไร x เท่ากับอะไร
แม็ก
มันจะแม็กได้ไง ค่าเฉลี่ยมาได้ไง ฮะ ค่าเฉลี่ยมาได้ไง เวลาเธอหาค่าเฉลี่ยหายังไง ฮะ เช่น ค่าเฉลี่ยคะแนนสอบของในห้องนี้หาได้ไงครับ แสดงว่าครูออกสอบมานี่เธอตอบไม่ได้แน่นอน ค่าเฉลี่ยของห้องนี้หาได้ไง ฮะ ค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบในห้องเนี่ย ของเพื่อนเราในห้องเนี่ยหาได้ไง
หาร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 ด้วยคนจำนวนทั้งหมดครับ
อะไรหารด้วยจำนวนคน
ถ้าสมมุติว่ามีสิบคน ก็หารสิบอะไรเงี้ย
สิบหารสิบก็ได้ศูนย์ดิได้หนึ่งดิ ใช่เหรอ หาได้ไงค่าเฉลี่ยคณิตศาสตร์เบื้องต้นนะเนี่ย หาได้ไง เช่นครูมีคะแนนอยู่สามคน อ่าคะแนนอยู่สามคนห้าสี่สองครูจะหาเฉลี่ยของห้าคนนี้ได้ไงเอ้ยของสามคนได้ไง
เอามาบวกกันแล้วก็หารสามครับ
ได้ อ่าบวกกันแล้วก็หารสามถูกไหมอันนี้คือการหาค่าเฉลี่ยโอเคไหมใครยังไม่รู้ที่มานะนี่คือค่าเฉลี่ยนะครับต่อไป ค่าฐานนิยมฐานนิยมคืออะไรครับ ก็เป็นค่ากลางเหมือนกันหายังไง
ก็ส่วนมาก
อ่าดังนั้นสมมติครูมีค่าอยู่สี่คนอ่ะห้าคนก็ได้ห้าสี่สามสองสี่ฐานนิยมคืออะไร ฐานนิยมคืออะไร
ค่าเฉลี่ยที่ได้มาก
ค่าเฉลี่ยที่ได้มากที่สุดใช่เหรอเนี่ยสี่คนเนี่ยฐานนิยมคือเท่าไหร่
สี่ครับ
ทำไมต้องเป็นสี่
เพราะมันมี เยอะ
อ่าเพราะสี่มีสองคนอันนี้คือว่าฐานนิยมใช่ไหมเออต่อไปมีอีกตัวหนึ่งค่าฐานนิยมนี่เรียกว่าโหมดนะครับเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือค่า ค่าอ่า อ่ามัธยฐานนะครับมัธยฐานคืออะไร มัธยฐานคืออะไร มัธยฐานคืออะไรหายังไงครับมัธยฐาน มัธยฐานคืออะไร คือค่าตรงกลางนะครับอ๋อค่าตรงกลางหายังไงค่าตรงกลางก็จะเป็นห้าสี่สี่สามสองอันนี้ค่าตรงกลาง สี่ถูกไหมครับโดยการเรียงจากมากไปหาน้อยหรือน้อยไปหามากแล้วเราก็จะได้ค่าตรงกลางมา โอเคนะอันนี้คือค่ากลางของข้อมูลที่ใช้ในการอธิบายข้อมูลหรือเรียกว่าการวิเคราะห์เชิงพรรณนาใช่ไหมครับอ่ะต่อไปเราพูดถึงการวิเคราะห์เชิงทำนายครับทำนายเรามีกี่แบบ ทำนายเรามีกี่แบบ
ตอนนี้มีสองแบบครับ
สองแบบมีอะไรบ้าง
เชิงกราฟ
อืมไม่ใช่เชิง
yes no
yes no ใช่เหรอเชิงตัวเลข
ตัวเลข
ใช่ไหม
ครับ
เชิงตัวเลขดังนั้นค่าที่เราทำนายมันก็จะออกมาเป็นอะไร
เป็นตัวเลขครับ
ตัวเลขอยากรู้ว่าปีหน้านักเรียนโรงเรียนแม่สลิมศึกษาจะมีกี่คน เป็นตัวเลขโอเคไหมต่อไปอันที่สองคือเชิงอะไรครับไม่ใช่ตัวเลขละเชิงอะไร
เป็นไปได้
ไม่เชิงอะไร ถ้าไม่ใช่ตัวเลขก็คืออะไร อืม
ถึงหมวดหมู่
อ่ะเชิงหมวดหมู่ยกตัวอย่างเช่นที่เราพูดถึงคือน้ำอัดลมใช่ไหมครับน้ำอัดลมนะกับน้ำอะไรครับ
น้ำเปล่า
น้ำผลไม้เรียนจริงไหมเนี่ยพวกเนี้ย น้ำอัดลมน้ำผลไม้ อะไรที่ใช้ในการจำแนกน้ำอัดลมน้ำผลไม้ยกตัวอย่างเช่น ความหวานนะครับอ๋อความหวานความซ่านะครับ อ่าความซ่าใช่ไหม
นมเย็นครับ
อ่ะถ้าหวานมากมันน่าจะเป็นอะไร
อัดลมครับ
อัดลมนะหวานมากน่าจะเป็นน้ำผลไม้ถ้าซ่ามากน่าจะเป็นอะไร
อัดลม
อัดลมอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเรามีค่าอยู่ค่าหนึ่งอยากจะรู้ว่ามันเป็นน้ำอัดลมหรือน้ำผลไม้ เราก็สามารถที่จะทำนายได้แต่ค่าที่เราทำนายมันเป็นอะไรครับเป็นหมวดหมู่หรือตัวเลข หมวดหมู่ซึ่งเราเรียกการหาในลักษณะนี้ว่าอะไรครับใครจำได้ ฮะ เราเรียกว่าอะไรครับ เค เอ็น เอ็น การหา
เค เอ็น
เออ เค เอ็น เอ็น การหาเพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุดโดยใช้การหาแบบอันนี้คือการทำนายเชิงหมวดหมู่ในที่ครูเคยยกตัวอย่างให้เราฟังคือเรื่องของอะไรเอ่ย เรื่องของ
เรื่องของ
อะไรครับ
ไฟป่าครับ
อ่าไฟป่าถูกต้องครับไปทบทวนมานะเรื่องของไฟป่าโดยในไฟการจะเกิดไฟป่าเนี่ยจะมีค่าที่เกี่ยวข้องอยู่สองค่าคือคำว่าอุณหภูมินะครับเนาะ อุณหภูมิกับ
ความชื้น
ความชื้นสัมผัสนะครับเนาะ ความชื้นสัมผัสถ้าอุณหภูมิเท่านี้ความชื้นสัมผัสเท่านี้จะเกิดไฟป่าหรือไม่นะครับโดยที่เราก็จะสามารถทำนายได้สมมติตัวอย่างนี้คือถ้ากลมๆสีน้ำเงินเนี่ยนะครับคือการเกิดไฟไม่เกิดไฟป่าแต่ถ้าสีแดงคือเกิดไฟป่านะครับ อย่างนี้ถ้าครูอยากรู้ว่า เค สาม เราเริ่มจาก K ต้องเป็นเลขคี่เนาะ เค สาม เกิดไฟป่าไหม เกิดไฟป่าไหม เค สาม เกิดหรือไม่เกิด ฮะ เค สาม เกิดไฟป่าไหม เกิดหรือไม่เกิด เกิดคือสีแดงเกิดหรือไม่เกิด
ไม่เกิดครับ
ไม่เกิดทำไมถึงไม่เกิด
อามีสีฟ้าเยอะกว่า
เพราะมีสีฟ้าเยอะกว่าดังนั้นตรงนี้เราก็จะไม่เกิดถูกไหมครับไม่เกิดก็คือเรามีสีฟ้าสองสีแดงหนึ่ง เนาะบางคนยังงงครูพูดเลยใช่ไหมไปทบทวนเลยนะต่อไป
ครับ
เค ห้า เกิดไฟป่าไหม
เคห้าไหนครับ
เค ห้า เธอก็นับสิเพื่อนบ้านเราอยู่ตรงนี้เนี่ยจุดตรงกลางเนี่ย
สามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าเกิดไฟป่าไหม
ไม่เกิด
ไม่เกิดใครยังตอบไม่ได้นะใครยังตอบไม่ได้เธอแสดงว่าเธอยังไม่เข้าใจเธอก็ต้องไปอ่านทบทวนมา อันนี้คือพูดถึง การเกิดไฟป่าหรือไม่เกิดไฟป่าเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ทำนายเชิงหมวดหมู่นะครับเป็นการทบทวนเนาะอ่ะทีนี้พูดถึงการวิเคราะห์ทำนายเชิงหมวดหมู่แล้วก็ทำนายเชิง เชิงตัวเลขไปแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้แผนภาพเนี่ยครับแผนภาพจุดเนี่ยนะครับในการบอกความสัมพันธ์ของข้อมูลด้วยนะครับหรือแผนภาพในการบอกความสัมพันธ์ความสัมพันธ์มีกี่แบบ สามแบบ อ่ะสามแบบมีอะไรบ้าง
บวก
เชิงบวกใช่ไหมครับเชิง
ลบ
ลบ ไม่มีความสัมพันธ์
สัมพันธ์
โอเคนะถ้าเชิงบวกเป็นยังไงครับ
เช่น คณิตกับวิทย์อะไรเงี้ย
บวกกราฟเราก็จะเป็นขาขึ้นใช่ไหม ถ้าเชิงลบก็เป็นยังไง
ขาลง
ขาลงแต่ถ้าไม่มีความสัมพันธ์ก็จะเป็น ไม่สามารถบอกได้ว่ามันขึ้นหรือมันลงเนาะอย่างเช่นอันนี้ตัวเป็นตัว math กับไทยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้า math กับไทยเนี่ยไม่ใช่สิ ถ้ามันทิศทางเดียวกันควรจะเป็นอย่างเช่น
แมทกับวิทย์หรือเปล่า
อะไรนะ
คณิตกับคอมก็ได้ครับ
math กับ sci ใช่ไหมถ้าเก่งคณิตศาสตร์ ควรจะเก่ง วิทยาศาสตร์ด้วยใช่ไหมเช่นได้คณิตศาสตร์อันนี้น้อยนะน้อยได้วิทยาศาสตร์มากหรือน้อย
ได้มากครับ
น้อยนี่ไงน้อยเนี่ยน้อยแต่ถ้าได้คณิตศาสตร์มากได้วิทยาศาสตร์มากหรือน้อย
มาก
มากมีความสัมพันธ์เชิง
เชิงบวกครับ
เชิงบวกค่าความสัมพันธ์เชิงบวกเท่าไหร่ถึงไหร่ครับ อ่ะทีนี้มันมีความสัมพันธ์ที่เป็นแต่ละระดับด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวระดับเดี๋ยวก็ดูอีกทีเนาะอ่ะต่อไปถ้าเชิงลบล่ะเชิงลบอย่างเช่นภาษาไทยกับ คณิตศาสตร์ถูกไหม มีความสัมพันธ์กันแต่เป็นเชิงลบถ้าสอบภาษาไทยได้ อันนี้ได้มากหรือน้อย มากเราจะได้คณิตศาสตร์ได้ น้อยแต่ถ้าเราได้ภาษาไทยได้น้อยได้คณิตศาสตร์ไง มากเกี่ยวข้องกันไหม เกี่ยวข้องกันสิแต่มันตรงกันข้ามกันใช่ไหมเออต่อไป ถ้า เป็นแบบนี้ล่ะอย่างเช่นภาษาอังกฤษถูกไหมภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ยนะครับ ถ้าเราสอบภาษาอังกฤษได้อย่างเช่นเราภาษาอังกฤษได้มากเราสอบภาษาไทยได้มากหรือน้อย บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้อาจจะมากก็ได้อาจจะน้อยก็ได้ใช่ไหมหรือสอบภาษาอังกฤษได้น้อยแต่บางทีมันอาจจะสอบภาษาไทยได้มากก็ได้น้อยก็ได้คือไม่สามารถที่จะบอกได้จึงบอกว่า ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมีความสัมพันธ์กันไหม
ไม่มีความสัมพันธ์
อ่ะไม่มีความสัมพันธ์กันต่อไปความสัมพันธ์มีกี่ระดับ อ่ะอันนี้คือระดับนะ มีกี่ระดับครับ
ระดับครับ
ฮะ สามระดับระดับอะไรบ้าง อ่ะอันนี้กราฟครูใช่ไหมกราฟระดับอะไรครับ
ดีครับ
สังเกตจุดอันนี้คือเรียกว่าระดับมากถูกไหมทำไมถึงเป็นมาก
กราฟมันขึ้นครับ
เพราะจุดมันติดกับเส้นเนี่ยจุดมันคือติดกับเส้นไม่ได้เกี่ยวกับกราฟนะครับความสัมพันธ์เชิงบวกระดับมากแต่ถ้าระดับปานกลางล่ะระดับปานกลาง
ก็กระจายกระจายกันหน่อยครับ
อ่ะกระจายหน่อยนี่คือปานกลางเนาะแต่ถ้าระดับน้อยล่ะ
กระจายมากเลยครับ ใกล้เส้นเลยครับ
อ่ะ โอเคนะ
โอเคครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะ โอเคนะอ่ะทีนี้ เราจะทำการอ่านี่ก็คือระดับน้อยเนาะระบุเป็นตัวเลขด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าความสัมพันธ์เชิงบวกระดับมาก มีความสัมพันธ์อยู่ที่หนึ่งถึงศูนย์จุดแปดนะครับไปอ่านเลขมานะ ถ้าปานกลางก็ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดห้า ถ้าน้อยก็ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์ นะครับโอเคนะ
ครับ
จำได้ไหมเนี่ย
จำได้ครับ
จำได้โอเคไปทบทวนมาเองนะแล้วก็ขั้นตอนที่ห้าของกระบวนการวิทยาการข้อมูลทำอะไรครับ
นำเสนอครับ
อ่าการสื่อสารและการทำผลลัพธ์ให้เป็นภาพนะครับ สื่อสารและ ทำผลลัพธ์ เป็นภาพนะครับเป็นภาพด้วยไงครับเช่น
กราฟ
การทำเป็นกราฟต่างๆโอเคไหมอ่ะเป็นกราฟต่างๆได้ไงบ้างลองดูมีกราฟอะไรไหมครับ
กราฟเชิงตัวเลข
อืม
กราฟเส้นครับ
กราฟเส้น
กราฟจุด
กราฟเส้นหรือกราฟเส้นเป็นยังไงกราฟเส้น
กราฟเส้นก็คือเป็นเส้นเส้นกราฟเส้น
กราฟเส้นก็จะเป็นอย่างนี้ไงกราฟเส้นถูกไหมนี่คือกราฟเส้นนะหรืออย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่คือกราฟเส้นโอเคไหม
ครับ
ต่อไปกราฟอะไรอีก
กราฟแท่งครับ
อ่ะแผนภาพแท่งเนาะกราฟแท่งนะครับ กราฟแท่งเป็นยังไง
แล้วก็จะเป็นแท่งๆครับ
แท่งนี่คือแท่งถูกไหม อ่ะแท่งใช่ไหม
ครับ
อ่ะอะไรอีก
กราฟจุดครับ
กราฟจุดมีเหรอ เรียกว่าแผนภาพภาพอะไรครับ
กระจาย
การกระจายเป็นยังไงแผนภาพการกระจาย ก็คือแผนภาพจุดที่เพื่อนบอกกันแหละแต่เพื่อนเรียกชื่อไม่ถูกเฉยๆมันก็จะเป็นยังไงเนาะ
จุด
บอกข้อมูลสองอย่างเช่นความสัมพันธ์ระหว่างอะไรครับ จำนวน วัวป่าใช่ไหม
ป่า
กับม้าลายถูกไหมครับเนาะม้าลาย นะก็จะเป็นเช่นวัวป่ามีเท่านี้ม้าลายมีเท่านี้ วัวป่ามีเท่านี้ม้าลายมีเท่านี้ เนาะอันนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นพอพูดถึงความสัมพันธ์อ่ากราฟแสดงความสัมพันธ์นะเออเชิงกระจายเนี่ยแสดงความสัมพันธ์ มันต้องมีข้อมูลเกี่ยวข้องกี่ชุด
สองชุด
สองชุดวัวป่ากับม้าลายเพื่อบอกความสัมพันธ์ในตัวอย่างเป็นความสัมพันธ์แบบใด ใครตอบได้
แบบเชิงบวกครับ
อ่าเชิงบวกทำไมถึงเชิงบวกครับ
เพราะกราฟ จุด
ไม่กราฟมันขาขึ้นถึงบอกว่าเป็นความสัมพันธ์เชิงบวก และถ้ามันติดกับเส้นแนวโน้มเป็นความสัมพันธ์เชิงบวกอยู่ในระดับใด
ดีครับ
ไม่มีระดับดี
มันระดับมากครับ
ระดับมากเนาะเนาะนี่เมื่อกี้ไงโอเคนะ อ่ะโอเคแผนภาพอะไรอีก แผนภาพอะไรอีก อ่ะกราฟวงกลม
กราฟวงกลมใช่ครับลืมไปได้
กราฟวงกลมนำเสนอข้อมูลลักษณะไงครับกราฟวงกลม อืม
ไป แปด
ใช่เหรอ
ก็เหมือนเป็นแปดของครูเมื่อกี้ครับ
ไม่ใช่กราฟวงกลมนำเสนอข้อมูลลักษณะไงแบ่งสัดส่วนของข้อมูลอ่ะเปอร์เซ็นต์สัดส่วนเพศชายเพศหญิงเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ะ
อ๋อเปอร์เซ็นต์ครับ
ผู้ป่วยกับผู้ไม่ป่วยเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นี่คือเรียกว่ากราฟวงกลมโอเคนะครับอ่ะจากนั้นมีอะไรอีกไหม
มีครับ
หมดหรือยัง
มีครับ
มีอะไร
มีอะไรครับ
น่าจะใกล้ครบแล้วนะเนาะอันนี้คือ เวลาเราจะเลือกกราฟแต่ละแบบนะครับแล้วกราฟแต่ละแบบควรเลือกใช้กราฟแบบใด อันนี้ครูบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเดี๋ยวเรียนจะต้องเจอในข้อสอบด้วยนะครับ
ใช้แบบ
อ่ะ เรื่องของเรื่องของอ่าวิทยาการข้อมูลเนาะน่าจะประมาณนี้ไปดูเรื่อง เค เอ็น เอ็น ด้วยนะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะ เค เอ็น เอ็นนะครับ
ส่งรูปอันนี้ให้ผมด้วยนะครับ
โอเคอ่ะต่อไป ทีนี้มาดูเนื้อหาของม หก เนาะม หก ก็จะเป็นเนื้อหาอีกอันหนึ่งที่เราเพิ่มเติมอันแรกคือเรื่องของแฟ้มสะสมงานใช่ไหมที่ครูเรียนทำถูกไหมครับแฟ้มสะสมงานองค์ประกอบมีอะไรบ้าง องค์ประกอบแฟ้มสะสมงาน
โอ้
ปกคำนำสารบัญ แล้วก็แต่ละด้านของเราใช่ไหมเออ แฟ้มสะสมงานอะไรต่างๆเกียรติบัตรอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็พูดถึงเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ เอ ไอ ใช่ไหมครับ เอ ไอ นี่คืออะไร
เอ ไอ คืออัจฉริยะครับ
ปัญญาประดิษฐ์
ปัญญาประดิษฐ์
อ่ามีอะไรบ้างที่เป็น เอ ไอ
หรือต้นต่อเราได้ครับ
อะไรบ้างที่เป็น เอ ไอ ยกตัวอย่างเช่น อ่า ChatGPT อะไรอีก
โยนครับ
จี พี ที อะไรอีกที่เป็น เอ ไอ
หุ่นยนต์ครับ
หุ่นยนต์อ่าหุ่นยนต์ก็ได้อะไรอีก
เออ
อะไรอีก
ซีรีครับ
Siri อ่าได้ อะไรอีก รู้จัก เอ ไอ ให้เยอะนะอันนี้เดี๋ยวออกสอบด้วยต่อไป ไอ โอ ที คืออะไร
ไอ โอ ที คือแลบ
ไอ โอ ที มาจากคำว่าอะไรครับ หืม ไอ โอ ที มาจากคำว่า Internet of Internet of Things นะครับหรือ
Internet of Things
อ่าอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งคือทุกสิ่งถูกเชื่อมต่ออยู่กับอินเทอร์เน็ตสามารถเชื่อมต่อโดยใช้สั่งการต่างๆผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับแล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องล่าสุดที่เราเรียนก็คือพลเมืองดิจิตอลนะครับพลเมืองดิจิตอลเนี่ยนักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้าง ในโลกของดิจิตอลใช่ไหมครับสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ บทลงโทษในการกระทำผิดต่างๆเกี่ยวกับ
ไฟเบอร์
ทางไซเบอร์ต่างๆถ้าสมมุติไปละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นจะโดนลงโทษอะไร เนาะถ้าเข้าระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตจะโดนลงโทษอะไรอะไรเงี้ยนะครับไปดูข้อมูลเพิ่มเติมมาเนาะอันนี้คือออกสอบด้วยนะครับออกสอบไปแล้วด้วย เนาะอ่ะทีนี้ ประมาณนี้ มาดูข้อเขียน สองข้อนะครับอันนี้อัตนัยนะ สองข้อนะครับสองข้อเองข้อหนึ่ง หนึ่งคือเรื่องของ เค เอ็น เอ็น เค เอ็น เอ็น คืออะไรเมื่อกี้ที่ครูบอก
วันมู
หืม
หาค่าเพื่อนบ้านครับ
อ่าหาเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงกับเราที่สุดนะครับ เพื่อนบ้านที่ใกล้กับเราที่สุดในตัวอย่างครูยกตัวอย่างของอะไรนะหนังสือเรียน
ยกตัวอย่างของไฟป่าครับ
ไฟป่าใช่ไหมจะเกิดหรือไม่เกิดถูกไหมครับเนาะเป็นการทำนายเชิงตัวเลขไหม
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเชิงเชิง
ไม่ใช่เนาะเป็นการทำลาย
เชิงหมวดหมู่ครับ
หมวดหมู่นะครับทำนายเชิงหมวดหมู่อันที่สองนะครับอันนี้ครูให้วาดกราฟด้วยนะทำนายเชิงไอ้ เค เอ็น เอ็น เนี่ยทำนายเชิงหมวดหมู่ให้วาดกราฟแล้วก็ให้นักเรียนสรุปค่า
ว่าครับ
เค เอ็น เอ็น ด้วยนะครับอันที่สองคือเรื่องของ การนำเสนอข้อมูลโดยโดยใช้กราฟนะครับ นำเสนอข้อมูล
อย่างเช่นอะไรล่ะครับ
อย่างเช่นอะไรดี
ครับใช่ครับ
โดยใช้กราฟเธอต้องเลือกสามารถใช้กราฟได้ถูกต้องเช่นครูมีข้อมูลผู้ป่วยโควิดให้นักเรียนจะใช้กราฟอะไรในการนำเสนอ
ครับจุดกับแท่งครับ
ครูมีความสัมพันธ์ระหว่างวัวป่ากับม้าลายให้นักเรียนจะใช้กราฟอะไรในการนำเสนอ
ครับ
เธอต้องวาดกราฟส่งครูด้วย ใครไม่เขียนอะไรเลยไม่วาดกราฟไม่เป็นเลือกกราฟไม่ถูกจะไม่ได้คะแนนนะครับอ่ะโอเคนะ
ว่าครูมีโจทย์ให้เลยใช่ไหมครับ
มีโจทย์ให้สิ ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวข้อสอบของ วิทยาการคำนวณม ห้า นะครับอ๋ออ่ะแล้วก็ ให้นักเรียนไปอ่านทบทวนหนังสือเรียนเดี๋ยวเราค่อยส่งตอน อ่าสอบเสร็จก่อนก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ ไปอ่านทบทวนมาแล้วเราก็จะเจอกันในห้องสอบวิชาครูสอบวันที่เจ็ดนะ นั้นไปอ่านทบทวนมาให้เรียบร้อยนะครับ